หนึ่งเปิดไฟครับ ไม่มีไฟถูกเปิดขึ้นนะครับเปิดไฟครับ ยังไม่มีนะครับสองคนนี้เหนียวจริงๆเปิดไฟครับ
ทำไมคุณไม่กอดล่ะคุณมิก
ยังไม่ออกเลยนะครับทั้งสองคน
คุณมิกคุณ
อ่ะคนต่อไปนะครับน้องกายเออมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มหน้าหวานของเรา
สวัสดีคร
หนุ่มหน้ามนั
บ
ร้องเพลงได้ไหมครับ
ลองพิงได้ไหม
สักนิดนึง
อยากให้เธอร้องรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจร้องรักด้วยหัวใจ
ประมาณนี้ครับ
อ่า
ได้แล้วโว้ย
อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ อันนี้คือว่าคุณจะไปกับเขาไหมจะปิดไฟก็ได้หรือจะไปเลยนะครับอ่าลองคิดดู
อยาก challenge ก็มาครับ ตัวเลือกมีแค่นี้นะครับตอนนี้
ก็เลยรอให้เขาออกมาแสดงความสามารถก่อน
อ่า
ก็มาสิครับ
โอเค
พี่ Sonson เลือกผมผมก็เลย เห็นว่ามันเป็นโอกาสก็เลยเลือกพี่ Sonson ครับ
ตอนนั้นคือก็ใช้ sense ตอนนั้นคิดเอาเลยอะไรเงี้ยฮะน้องมีศักยภาพ แบบมากกว่าที่เราเราคิดเอาไว้แล้ว sense ของผมมันก็บอกถูกว่าเออผมผมเลือกน้องก็มันมันก็ถูกต้องแล้วเป็น choice ที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้ว
นี่นะครับคู่แรกของ Sonson ครับผมฝากด้วยนะครับพี่พี่